สวัสดีทุกคนนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่เกม LINE Rangers นะครับผมในคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาเปิดกาชา ตู้ฉลองครบรอบ เก้า ปีด้วยตั๋วกาชาครบรอบ เก้า ปีทั้งหมด สองร้อยสิบ ใบนะครับ อ่า ก็จะเป็นการเปิดแบบ จุใจและก็แบบจัดหนักจัดเต็มใน ไอ ดี ไก่เลยนะครับ เออ เพราะว่าผมเนี่ยดองตั๋วกาชานะครับผมตั้งแต่เปิดเดือนมีนาคมมานะครับ ผมก็ดองมาเลยนะครับ จนได้ประมาณ สองร้อยสิบ ใบแล้วนะครับ เออ ก็จะมาทำภารกิจให้เสร็จเลยเนาะ อ่า แล้วก็ผมจะมาตามล่าหา ลีโอนาร์ดรถไฟด่วนพิเศษนะครับ ในตู้กาชาฉลองครบรอบ เก้า ปีด้วยนะครับ เพราะว่ามันเป็นตัวเดียวนะครับผมที่ผมยังไม่มีนะครับ เป็นตัวปกตินะครับที่ดีที่ดีนะครับผมที่ผมยังไม่มีตัวหนึ่งอืม ตัวที่ใช้งานได้ประมาณนะครับ เนี่ยผมมีแค่เอ็ดเวิร์ดไอโบบินนะครับซัลลี่ดิลเลอร์ อ่าแล้วก็ตัวปกติอีกตัวหนึ่งก็คือก็คือเป็นคนที่อริตนะครับ ผมยังไม่มีเลโอนาร์ดบินนะครับ เออผมเองก็แปลกใจเหมือนกันว่าไอเดียไก่ผมยังไม่มีได้ยังไงนะครับ เออตัวดีๆอย่างเช่นมูลดุริยางบราวไฟ บอสจระเข้นะครับผมผมมีแล้วนะครับซัลลี่หน้าไม้ซัลลี่อัศวินขาวอ่ะผมมีแล้วนะครับ ผมขาดแค่เลโอนาร์ดรถไฟด่วนพิเศษตัวเดียวที่ยังไม่มีในคลังนะครับ ผมก็จะมาเปิดตามล่ามันเลยแล้วกันนะอ่ะ ระหว่างที่เปิดไปนะครับผมผมก็ ขอ อ่า อนุญาตแคปหน้าจอก่อนสักแป๊บหนึ่งนะครับเผื่อเอาไปทำหน้าปกคลิปนะครับเออ พอดีว่า ถ้าแคปก็น่าจะได้นะครับเออ ถ้าแคปก็น่าจะได้ไปทำหน้าปกคลิปอยู่สักนิดหน่อยนะครับเออแล้วก็ อ่าขอประชาสัมพันธ์ เรื่องอ่า กลุ่ม LINE Rangers กลุ่มที่สี่ด้วยนะครับ ตอนนี้ก็มีสมาชิกประมาณหนึ่งร้อยคนนะครับผมมันเต็มห้าร้อยคนนะ เดี๋ยวอ่านานๆทีนะครับผมนานนานๆเข้าเนี่ยมันมันน่าจะเต็มแล้วแหละนะครับ ก็รีบรีบรีบเข้ากันหน่อยนะครับอ่าเพราะว่าผมเนี่ยจะเอาเพื่อนนะครับผมเพื่อนโหดๆนะครับในการช่วยช่วยเล่น stat หลัก stat พิเศษนะครับลงไปแจกในกลุ่มนี้นะครับ ก็อย่าลืมเข้ากันเนาะลิงก์ก็อยู่ในใต้คลิปนี้เลยนะครับลิงก์กลุ่ม LINE Rangers กลุ่มที่สี่ของผมนะครับแล้วก็กลุ่ม Discord อ่า Discord ของผมก็อยู่ในลิงก์ใต้คลิปด้วยนะครับใครอยากจะเข้าก็เข้าได้นะอ่า ก็ อ่าผมกลัวว่าแบบมันมีแบบ คนส่วนหนึ่งนะครับที่ไม่รู้ว่าผมสร้างกลุ่มแล้วนะครับแล้วก็รอคอยกลุ่มผมอยู่นะครับผมกลัวว่า คนพวกจำพวกนั้นจะไม่อ่าไม่รู้ข่าวสารที่ผมสร้างกลุ่มไว้แล้วแล้วก็แจกแล้วนะครับเออก็เลยมาประชาสัมพันธ์ เกือบเกือบทุกคลิปแหละเออ <laughs> รอบนี้ก็ย่อยหมดเลยนะครับฟิชูเก็บไว้ได้ก็ได้นะครับผมจะเก็บไว้ก็ได้ใครที่อยากจะเอาไปเล่นในกิลเลตเนาะ อืม โอเค ตามล่าเลียวนาดรถไฟด่วนพิเศษกันครับ <laughs> แล้วก็จะบอกระหว่างทางด้วยละกันนะว่าแบบตัวไหนควรจะเก็บไว้ตัวไหนควรจะย่อยทิ้งเนาะ ตามแบบ ตามเอ่อ ตามสไตล์ผมเออพวกเนี้ยนะครับผมก็ย่อยทิ้งหมดเลยนะครับผมไม่เก็บไว้นะผมย่อยทิ้งหรือไม่ก็เอาไว้เป็น อ่าเอาไว้เป็นวัตถุดิบในการผสม Ranger โอ้โหตัวซ้ำๆเยอะมากตัวนี้เก็บไว้ได้นะเอาไว้เป็นตัว อ่า buff วิ่งนะครับใน stage event ได้แล้วก็เรียวนาตัวเนี้ยถ้าเป็นสายฟรีก็เก็บไว้ได้เอาไว้เป็นตัวเอาไว้เป็นตัวแทงนะครับ ผมจะกดแบบเร็วๆหน่อยแล้วกันนะเพราะว่าผมเปิดนานสลิมหมวกแดงตัวนี้เก็บไว้ได้ครับเป็นตัว damage ธาตุไม้ที่ดีเลยนะครับเออผู้เล่นใหม่เนี่ยก็สามารถปั้นเป็นร่าง hyper max ได้นะเอาไว้ใช้งานเป็นตัว damage ธาตุไม้ได้นะครับ เออยิ่งถ้าเกิดว่ามีเกียร์อัตราโจมตีโดยแน่นอนของทักษะเนี่ยโอ้โหตัวนี้ยิ่งจัดหนักจัดเต็มครับ มี skill ยกเลิกทักษะอมตะของศัตรูทั้งสอง skill เนี่ย แถมมี combo เพิ่มแร่อีกนะครับเอาไว้เล่นกับตัว combo ตัดแร่ตัวปกติอย่างเช่นบอสจระเข้มนดุริยางบาวไฟได้นะครับอีกอย่างก็มีความสามารถหัวใจยาเยือกด้วยนะครับเอาไว้เล่นในเสด็จจุติได้ดีด้วยนะ เออ เป็นตัวบอเอาไว้เล่นตัวเอาไว้เล่นกับตัวบอสจุติที่มีความสามารถลำนำเนื้อยวนได้ดีนะครับสลีนาไม้เนี่ย อันนี้เก็บไว้ได้นะครับย่อยทิ้ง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 เอ้ยตัวนี้มูดุริยางนะครับผมพูดถึงก็มาเลยนะครับตัวนี้ดีมากๆนะครับ combo ตัดแร่แล้วก็เอาไว้ buff วิ่งได้ buff หน้าป้อมได้นะแต่ตอนนี้จะห่างป้อมหน่อยเพราะว่ามันออกมาหลายปีแล้วนะครับก็ nerf ตาม step ของทางเกมแล้วก็มี buff นี้ที่ดีมากๆนะครับ buff skill ที่สองที่ดีมากๆเลยอ่าทำให้ Ranger เราตายยากขึ้นนะครับ โอเค เรื่องของ collabo เดือนหน้านะครับผมว่าผมน่าจะรู้แล้วแหละนะครับน่าจะเป็น Overlord นะครับถ้าไม่เป็น Overlord ก็น่าจะเป็น อ่าเรื่อง ที่เป็นอนิเมะเกี่ยวกับ พระเอกไม่ใช่มนุษย์นะครับผม ผมเองก็นึกไม่ออกอ่ะผม ดูหลายเรื่องมาอยู่แต่ผมนึกไม่ออกถ้าเกิดว่าพระเอกไม่ใช่มนุษย์แต่เป็นเหมือนกับโครงกระดูกผมนึกออกตัวหนึ่งก็คือ Overlord นะครับเออจอมมาร จอมมารอันเนี้ยนะครับผม ผมลืมชื่อแล้วนะครับ <laughs> ผมดูหลายภาคเลยนะแต่ภาคล่าสุดยังไม่ได้ดูเพราะว่า ผมดูอนิเมะอื่นอยู่นะครับมันเยอะมากนะครับอนิเมะใหม่ๆเนี่ยและแบบน่าสนใจที่จะดูโอ้โหเยอะมากผมก็เลยดูพวกนั้นก่อนนะครับ Overlord เดี๋ยวเอาไว้ดูตอนที่แบบอยากจะดูแล้วกัน อันนี้ย่อยทิ้งหมดเลยนะครับผม ถ้าเกิดว่า Overlord มาจริงๆนะครับผม เอ่อผมน่าจะ สุ่มหาตัวเอกนะครับแล้วก็ตัวหนึ่งก็คือ ตัวผู้หญิงนะครับผมตัวผู้หญิงที่เปิดตัวมาเปิดตัวมามาแรกๆก็เห็นเลยอ่ะเออผมอยากจะได้นะ <laughs> น่าอ่าเขาเรียกว่าอะไรทรงเจมากนะครับชอบ <laughs> โอเคย่อยทิ้งหมดนะครับหกตัวนี้ เลโอนาร์ดรถไฟด่วนพิเศษจะมาไหมนะครับ คนนี้มัธยมต้นนะครับ ตัวนี้เป็นตัวแทงที่ดีเลยนะครับผมใครได้ในอ่า ไอ ดี ตัวเองก็สามารถเอามาเป็นตัวแทงได้นะครับเออถ้าเกิดว่าใครไม่มีตัวแทงนะ ยิ่งเป็นผู้เล่นใหม่เนี่ยยิ่งต้องเอามาเล่นนะครับ ตัวนี้ก็ไว้เป็นตัวแทงได้นะครับ อืมสามารถเอามาเป็นตัว combo ตัดแร่ได้ด้วย นี่อันนี้มันมี combo ตัดแร่อยู่นะครับ เอามาเล่นได้นะครับ อันนี้มีการพายุหิมะนะครับ ดีด้วยนะครับ ส่วนส่วนตัวนั้นที่ผมกล่าวถึงเก็บไว้นะ อ่ามาอีกแล้ว ดุริยางค์มาอีกแล้วนะครับ โอ้โห ถ้าเกิดว่าใครไม่ใครไม่ได้ดุริยางค์ในตู้กาชาครบรอบเก้าปีก็บอกไว้เลยว่าอยู่กับผมสองตัวแล้วนะครับ ถ้าเป็นผู้เล่นใหม่เนี่ย ผมบอกเลยตามหามูลดุริยางค์ยากนะ เออ จริงๆ ผู้เล่นใหม่มักจะได้ตัว กาชาที่แบบเป็นได้ตัวกาชาปกติ ได้ตัวปกติในกาชาที่เป็นตัวเก่งๆอ่ะ คิดว่าน่าจะยากอยู่ ผมก็สมสมัคร ไอ ดี ใหม่มาเยอะอยู่นะ คือสังเกตเลยว่าแบบมันได้ตัว ตัวปกติที่แบบเก่งๆอ่ะยากอยู่ อืม แต่ผมคิดว่าน่าจะได้แหละ ในตู้กาชาครบแล้วก็ปีน่าจะได้ตัวเก่งอยู่ตัวนึงอ่ะ ผู้เล่นใหม่อ่ะ เออ อย่างเช่นบอสจระเข้อะไรแบบเนี้ย มูลดุริยางค์ตอนนี้หน้าไม้ อืม ดาวินชีเนี่ยน่าจะได้อยู่ อาจจะตัวหลกตัวนี้เก็บไว้ครับ ที่เหลือย่อยทิ้งหมด เอาไว้เป็นตัวป่วนได้นะตัวนี้ damage แรงอยู่นะ แต่ไม่รู้ว่าตอนนี้มันจะแรงขนาดไหนนะครับ โอเคผ่านไปแล้วครึ่งทางครับ เลโอนาร์ดรถไฟด่วนพิเศษก็ยังไม่มานะครับ ย่อยทิ้งหมดเลยนะครับ แล้วก็เกียร์ดาวกระจายเลโอนาร์ดเหมือนพี่เดเคจะเฉลยแล้วเนาะนะครับ ก็มีค่าพื้นฐานแหละนะครับผม แต่เป็นเกียร์เลโอนาร์ดสายพลังนะ พอๆกับ อ่า มันเป็นค่าพอๆกับปืนเลโอนาร์ดอะอุ้ยบอสจระเข้มาแล้ว โอ้โห ผมได้ combo ตัดแร่มาสองตัวแล้วคุณผู้ชม สอง สองตัว top นะ เออ คือได้ดุริยางค์มาแล้ว แล้วก็ได้บอสจระเข้มาแล้วนะครับ ใครไม่ได้ ใครไม่ได้บอสจระเข้นะครับ ก็บอสจระเข้อยู่กับผมนะตัวหนึ่ง <laughs> เอ้ย ถ้าบาวไฟมาเนี่ยคือครบรถเลยนะ คือได้ตัวตัดแร่ top top เลยนะ อันนี้เก็บไว้ได้นะครับ อ่า เก็บไว้ได้นะตัวนี้นะครับ สารพัดประโยชน์มากตัวนี้นะครับ อืม มาดาวกระจายเร็วหนาดอะค่าเกียร์มันเป็น อ่า พลังโจมตีกาย อัตราการใช้ skill แล้วก็ต้าน skill นะครับ เป็นเปอร์เซ็นต์หมดเลย แล้วก็ออฟสี่เป็นของสายพลังนะครับ ซึ่งสามารถใส่ให้กับตัวสายพลังได้ดี ถ้าจะให้ผมแนะนำใส่ให้กับตัวเอเลนเยเกอร์ได้นะครับ ถ้าใครมีใส่ให้กับบอสจระเข้ได้ ใส่ให้กับบาวไฟได้ ใส่ให้กับ เอ่ ตัว อ่าหกตัวนี้ย่อยทิ้งนะครับผมกับตัวอะไรนะ ตัวเอ่อเอ็ดเวิร์ดเอโบบินเออใส่ได้นะครับ เอาโหพอพูดถึงไอไอโบบินเอ็ดเวิร์ดมาเลยนะครับเออ แต่เรียวน่ะรถไฟหน่วยพิเศษยังไม่มาเลยวะ โอ้โหยังไม่มาจริงๆคุณผู้ชมอีกห้าสิบใบนะครับเรียวนาดรถไฟหน่วยพิเศษมาเหอะ <laughs> เออโอ้โหมาอีกแล้วนะครับตัวนี้อ่ะเก็บไว้เก็บไว้ โอเคหนึ่งสองนะครับสามตัวนี้เก็บไว้ได้นะครับ อืม แล้วก็ตัวอะไรอีกอะตัวปกติผมนึกออกได้ประมาณนี้ ไอ้บอสไอ้บอสไอ้บอสดาวเคออ่ะก็ใส่ได้นะเออไอ้บอสดาวเคอใส่ได้เหมือนกัน เอ่อตัวอื่นๆเนาะ น่าจะผมจำได้ประมาณนี้เออหกตัวนี้ย่อยทิ้งได้นะครับแต่นี้เก็บไว้ได้ถ้าใครเป็นผู้เล่นใหม่นะครับ อืม เอ่อแอนลี่แมวน้ำนะโอ้ยสองตัวท็อปมาอยู่นะแอนลี่แมวน้ำนะครับดาวินชีมาแล้วผมนึกว่าดาวินชีจะไม่มีในกาชาตู้ครบรอบเก้าปีซะอีกนะครับมาสักทีนะครับโอ้โหผมนึกว่าผมจะเปิดไม่ได้ตัวนี้แล้วซะแล้วนะครับ อ่าแต่ผมมีแล้วนะใน ไอ ดี ไก่นะครับอืม อืมก็ดีแหละที่มันออกจะได้รู้ว่าแบบมันยังมีดาวินชีอยู่อยู่อยู่ในตู้ครบรอบเก้าปีแอนลี่แมวน้ำก็ตัวท็อปนะเอามา combo หยุดอยู่ศัตรูออกปฏิบัติการชั่วคราวได้อันนี้ก็เป็นความสามารถฟื้นพลังได้นะครับเก้าดาวนะครับก็ถือได้ เน้นมาเป็น combo อยู่ศัตรูออกปฏิบัติการชั่วคราวได้นะครับให้มันยืนนานๆนะครับสองตัวนี้เก็บไว้ได้นะครับเป็นตัวท็อปเลยของตัวปกติ อืม ก็ถือว่าดีนะค่าดาวกระจายเลโอนาร์ดนะครับค่าเกียร์ดาวกระจายเลโอนาร์ดถือว่าดีถือว่าดีนะครับเป็นเกียร์จากฟรีที่ดีเลยดีกว่าแหวนเลโอนาร์ดอะเออ ดีกว่ามากๆเลยถ้าเกิดว่าใส่แหวนเลโอนาร์ดไปนะแล้วก็ใส่ดาวกระจายนะครับใส่รองเท้าเลโอนาร์ดไปต้าน skill เกินร้อยแน่นอนนะครับต้าน skill อ่ะเกินร้อยแน่นอนต้องหา option หลบ skill ของช่องกลางหรือไม่ก็ช่องท้ายช่องเครื่องแต่งกายอ่ะเออให้ได้สักอันนึงนะครับเออหาเอานะครับในอ่ารองเท้าเลโอนาร์ดและก็แหวนเลโอนาร์ดนะครับ โอเคหมดแล้วนะครับหกตัวนี้นะครับผม อ่าตัวนี้เก็บไว้ได้นะครับ ผมได้ตัวบินไอ้โบบินกับไอ้ซันนี่ดิลเลอร์แล้วนะ เหลือแค่เรียวนาร์ดรถไฟหน่วยพิเศษยังไม่ออกนะครับคนนี้เอลิสยังไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าผมได้แล้วไม่ออกไม่เป็นไรอืม ยังไม่ออกว่ะคุณผู้ชมโอเค เดี๋ยวรับภารกิจเลยแล้วกัน หยิบเรนเจอร์อะมา สุ่มหากัน โอ้โหสลิปปีศาจจิ๋วโอเค มาครับเลียวนาร์ดรถไฟหน่วยพิเศษมาหรือเปล่า ผมขออนุญาตแคปหน้าจอหน่อย แคปหน้าแคปหน้าจอหน่อยนะ เผื่อได้นะครับ เผื่อมันออกในตู้กาชา เอ้ย ในหีบนี้นะครับ ผมเคยเปิดได้หรือยังวะ เหมือนจะเคยเปิดได้นะ เลียวนาร์ดรถไฟหน่วยพิเศษป้าบ โอ้โห บอสเกมจระเข้มาอีกแล้ว โอ้ my god มันดีนะตอนนี้ คือถ้าผมยังไม่ได้อะผมดีใจนะ เอาตรงแต่ผมได้แล้ว โอ้โห เกลือนะครับ หิมเรนเจอร์ธาตุไม้เกลือ โอเค ผลสรุปก็คือเปิดไม่ได้เลียวนาร์ดรถไฟด่วนพิเศษครับ โอ้โห เศร้าใจอยู่นะ เอาตัวผมเศร้าใจนะ <laughs> คือแบบมันไม่ออกอ่ะ อันนี้มีอยู่สามสี่ตัวเนาะกบ hyper อีกหกตัวก็จะครบละ อันนี้เก้าตัวกบ ultra แปดดาว กบเก้าดาวผมมีอยู่สองตัวเอง โอเค ไม่เป็นไร เศร้าใจอยู่นะที่แบบ ไอไอเลโอนาร์ดบินอะไม่ออก แปลกมากมันไม่ออกเว้ยคุณผู้ชม อะไรวะ โอเค เดี๋ยวขอทำภารกิจใน ไอ ดี นี้ด้วยนะครับ ในการปั้นโคนี่เชลเดอร์สีฟ้าเนาะ ผมยังไม่ได้ปั้นเลย ขอปั้นสักหน่อยละกัน โอเค เดือนหน้ารู้สึกว่า คือผมได้ยินเขาว่ากันว่าแบบมันจะมาเจ็ดตัวนะ collabo เดือนหน้าจะมาเจ็ดตัว ซึ่งผมไม่รู้ว่ามันจะจริงหรือเปล่านะ ถ้ามาจริงผมมองว่ามันจะมีตัวหนึ่งที่เป็นตัวจากฟรีแน่นอนแหละ เออ แล้วก็อีกหกตัวน่าจะเป็นตัวในกาชา มันเคย มันเคยมาแบบนี้ มันเคยมี collabo มาหลายตัวแบบนี้อยู่นะ เออ เหมือนตอนนั้นน่ะ มันจะแจกฟรีหนึ่งตัวแล้วก็ที่เหลือตกตกอยู่ในกาชาหมดเลยนะครับ อยู่ในกาชาหมดเลย อืม ซึ่งผมไม่รู้ว่ารอบเนี้ย Overlord นะครับ อันนี้ผม <laughs> ขอแบบเดาเป็น Overlord เลยแล้วกันนะ จะมาเจ็ดตัวหรือเปล่า ถ้ามาเจ็ดตัวจริงๆ ตัวหนึ่งไปแจกตัวตัวแจกฟรีแน่นอนแหละ อีกหกตัวน่าจะเข้ากาชา หรืออาจจะเป็นตัวแจกฟรีสองตัวและอีกห้าตัวเข้าในตู้กาชาก็ได้นะครับ ก็เป็นได้นะ อาจจะเป็นไปได้นะครับผม อาจจะเป็นไปได้นะ อืม โอเค ได้ความสามารถอะไรนะเมื่อกี้ ฟื้นฟูแร่ธาตุอย่างละ ผมได้ฟื้นฟูแร่ธาตุมาหลายไอดีละ โอ้โห เหมือนทางเกมล็อกไว้เลยอ่ะ อืม ก็หวัง หวังว่าทางเกมผลิต Ranger ผลิต Ranger collabo รอบเดือนเมษายนมากขนาดเนี้ย หวังว่ามันจะมีตัวที่ใช้ได้ดีมากๆสักตัวหนึ่งนะ เออ ผมแอบเสียดายรอบ collabo ริมารุมากนะครับผม จอมาริมารุออกเป็น collabo ออกที่แบบดังนะ ออกจะดังนะครับ แต่ว่ามันดีไม่สุดอ่ะ อืม <sighs> เสียดายนะครับ ตอนแรกมา collab รอบแรกริมุรุนะครับ เป็นสลามไม่ใช่ไหมเป็นสายพลังก็โอเค แต่มันก็ไม่สุด พอมาเป็นสายไหวพริบรอบสองนะครับ ไม่สุดเหมือนเดิม โอ้โห โคตรเซ็งอะ เซ็งอยู่นะ เอาตรง อืม ก็แอบเซ็งอยู่เหมือนกัน แต่ก็ไม่เป็นไรฮะ อืม <sighs> เสียดาย เสียดาย เสียดายอยู่เหมือนกันนะ ก็อย่าลืมเก็บรูบี้ด้วยนะคุณผู้ชม ไม่แน่เดือนหน้าอาจจะมีตัวเก่งกาจก็ได้นะ อาจจะมีความสามารถใหม่นะครับ ผมอาจ ผมลัง ผมแบบไม่ดิ ผมอาจจะแบบ ผมกลัวว่าไอ้ตัวเอกของ collabo เรื่อง Overlord อะ ถ้า ถ้า Overlord มาจริงๆนะ อาจกลัวมันจะเป็นความสามารถเฮือกสุดท้ายอะ เออ เหมือน Goblin Slayer อะครับ ผมกลัวมันจะเป็นความสามารถเฮือกสุดท้ายเว้ย และอาจจะมีฟื้นพลัง คือถ้าเป็นแบบนั้นน่ะ ผมมองว่า มันอาจจะใช้ ในลีกตำนานยากหน่อย เพราะว่าทางลีกตำนานอ่ะ มันจะใช้ทาง combo Ranger ด้วยกันนะครับ เออ เป็น combo Ranger ความ อ่า เป็น combo ความสามารถ Ranger หลายตัวนะครับ ใช้ด้วยกัน เออ ถ้าเป็นอย่างนั้นน่ะ ผมมองว่า มันต้องพึ่ง skill ถ้า skill ไม่ดีคือมันตัวเอกคือใช้ไม่ได้นะครับผม เออ พวกระยะยืน พวก อ่า พวกสายด้วยนะครับผม อืม พวกธาตุด้วย ต้องดูนะครับผม ถ้าเกิดว่าเป็น combo ความสามารถที่แบบสามารถเอามา combo กับตัวอื่นได้ หรือเป็น combo ความสามารถแปลกใหม่ เป็น combo ความสามารถใหม่อ่ะ แบบเหมือนกับคล้ายๆกับเอมิเลียกับเลมอะครับ แต่เป็นความสามารถใหม่ บอกเลยว่าน่าลุ้นนะครับว่ามันจะดีหรือเปล่านะ ต้องรอดูคู่เก่งนะครับ คู่เก่งเนี่ยมันจะเป็นยังไงต้องมารอดูนะครับ ไม่แน่อาจจะเป็นเหมือน อ่า ความ เหมือนแบบรอบ collabo ดันมาจิก็ได้นะครับ ดันมาจิอ่ะ มันจะมีตัวเก่งสามตัวนะ มันจะมีคู่เทพคือเบลกับไอเว้ย แต่ว่า อ่ะ ไม่ไม่ เออ เออ เบลกับไอ แล้วมันจะมีตัวหนึ่งที่เก่งพอๆกันเลยคือริว สามตัวนี้คือมันเก่งนะครับ มันไม่ใช่คู่เทพ มันเป็นสาม สาม สามตัวเทพนะครับ รอบดันมาจินะ เออ ตอนนั้นน่ะ เหมือนริวจะใช้ดีกว่าไออีกนะครับ อืม ก็ไม่รู้ว่ารอบนี้มันจะเป็นคู่เทพ หรือว่าจะเป็น อ่า กี่ กี่ตัวที่เทพบ้างนะครับ ต้องรอลุ้นกันเนาะ เออ ถ้า ถ้า ถ้าเกิดว่ามันไม่มีอะไรผิดพลาดนะ แบบว่า แบบไม่ฉีก แบบฉีก แบบไม่หลอกว่ามาเจ็ดตัวจริงๆอ่ะ เออ แล้วก็แบบไม่หลอกว่ามัน collabo Overlord จริงๆอ่ะ เออ <laughs> ต้องรอดูกันครับ ต้องรอดูกันนะ โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ผมขอบคุณทุกคนมากที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ อ่ะ ก็ เดี๋ยวก็คงจะ เอ่อ พยายามลงคลิปให้มากขึ้นนะครับผม สำหรับผมนะ เออ เริ่มมีไฟแหละนะครับ โอเค แล้วไว้เจอกันใหม่เมื่อ I come back นะ บ๊ายบาย